ซื้อแฟรนไชส์ดูแลเอง หรือจ้างผู้จัดการร้านสูตรไหนปัง หลายคนสอบถามเข้ามาว่าซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาเปิดต้องลงมือทำเอง หรือจ้างผู้จัดการร้านมาช่วยดูแลแทน ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่ซื้อมานั้นเป็นประเภทไหน โดยธุรกิจแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมลงทุนในปัจจุบันมีอยู่ 2 ประเภทคือ Product Franchise ใช้คนน้อยทำเองได้ และ Business Format Franchise ใช้คนมากต้องจ้างคนช่วย Product Franchise Franchise ผลิตภัณฑ์ เช่น ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว โกเด้งโฮเด้ง ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิด ไก่ย่าง 5 ดาว ร้านสเต็ก หมูย่าง ชานมไข่มุก เป็นต้น แฟรนไชส์เหล่านี้ต้องซื้อวัตถุดิบหลักบางส่วนจากทางแบรนด์จะได้เป็นมาตรฐาน Business Format Franchise Franchise ระบบ เช่น 7-Eleven Top Daily Chester Cafe Amazon อินทนิน กาแฟพันธ์ไทย KFC McDonald's Burger King Dairy Queen Swensen's Starbucks เป็นต้น ผู้ซื้อแฟรนไชส์พวกนี้จะได้รับระบบธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างจากทางแบรนด์ เช่น กระบวนการทำธุรกิจ การบริหารจัดการ การทำตลาด การบริการลูกค้า ตลอดจนเทคโนโลยีการขายทางหน้าร้านและหลังบ้าน โดยที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องปฏิบัติตามคู่มือแฟรนไชส์และคำแนะนำจากเจ้าของแบรนด์ทุกอย่าง เพื่อคุณภาพและความเป็นมาตรฐานเดียวกัน Product Franchise จะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ เปิดร้านได้เร็ว ใช้คนน้อย ผู้ซื้อแฟรนไชส์สามารถลงมือทำเองได้ รายได้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการขายของสินค้า ขายมากได้มาก ขายน้อยได้น้อย เพราะกำไรจากการขายต่อชิ้นไม่มากนะ คนที่ซื้อแฟรนไชส์ประเภท Product Franchise ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนทั่วๆไป ไม่ต้องจดทะเบียนนิติบุคคล Business Format Franchise ร้านสาขาแฟรนไชส์ดำเนินธุรกิจตามระบบที่เป็นมาตรฐานของแบรนด์แฟรนไชส์ โดยเจ้าของแบรนด์จะสนับสนุนการทำตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย เพิ่มยอดขายให้แต่ละสาขา ใช้คนมาก ผู้ซื้อแฟรนไชส์สามารถจ้างผู้จัดการร้านดูแล และบริหารจัดการร้านแทนได้ เพราะแฟรนไชส์พวกนี้จะมีระบบการจัดการช่วยให้ทำงานได้ง่าย พนักงานอีกคนไม่มา คนอื่นก็ทำแทนได้ จึงทำให้แต่ละสาขาแฟรนไชส์ Business Format Franchise มีผู้จัดการร้านช่วยบริหารดูแลแทน คนที่ซื้อแฟรนไชส์ประเภท Business Format Franchise ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนที่มีความพร้อมทางด้านการเงินการลงทุน มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจอื่นมาก่อน และต้องจดทะเบียนนิติบุคคลด้วย และที่สำคัญคนกลุ่มนี้จะมีการลงทุนแฟรนไชส์หลายสาขาอีกต่างหาก เพราะจะช่วยให้มียอดขายและรายได้ที่เพิ่มขึ้น ลองสังเกตให้ดีทุกสาขาแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven คาเฟ่อเมซอนในปั๊ม จะมีผู้จัดการร้านที่เป็นผู้ดูแลบริหารจัดการร้านในแต่ละสาขา พอเจ้าของร้านเป็นเจ้าของปั๊ม มีธุรกิจอื่นที่ต้องดูแลไปด้วย จึงต้องจ้างผู้จัดการร้านมาช่วยดูแลแทน ทำไมต้องมีผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านสามารถช่วยเจ้าของร้าน ดูแลร้านในภาพรวม ตั้งแต่การเข้าทำงานของพนักงาน คนครัว การดูแลเรื่องจำนวนวัตถุดิบ การจัดซื้อ การขนส่งอาหาร ทำความสะอาด ไปจนถึงบริการลูกค้าให้มีความพึงพอใจ ประสานงาน การสื่อสาร สามารถทำงานได้หลากหลายอย่าง มีใจบริการ ใจเย็น อดทน และที่สำคัญควรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการพูดคุยกับลูกค้าอีกด้วย หน้าที่รับผิดชอบของผู้จัดการร้าน บริหารงานและควบคุมดูแลความเรียบร้อยภายในร้าน ควบคุมดูแลพนักงานในร้าน และประสานกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการสั่งของ การจัดเก็บสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การบริการดำเนินไปตามเป้าหมายและนโยบายของร้าน บริหารยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมาย สร้างผลกำไรให้กับร้าน บริหารต้นทุนในส่วนที่ควบคุมได้ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ฝึกสอนงานแก่พนักงาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำดูแลช่วยเหลือ สามารถทำงานทดแทนพนักงานได้ในกรณีที่พนักงานลาหยุด สรุปก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ที่ลงมือทำเองกับจ้างผู้จัดการร้านดูแลร้านแทน มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นร้านแฟรนไชส์เล็กๆ หากจ้างคนอื่นขายแทนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หากลบยอดขายกำไรแล้วแทบจะไม่เหลือ ลงมือทำเองจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นร้านแฟรนไชส์ใหญ่ๆ ถ้าลงมือทำเองจะไม่มีเวลาคิดและวางแผนการดำเนินงาน มัวแต่ยุ่งอยู่ดูแลร้าน กว่าจะปิดร้านก็เหนื่อยแล้ว ถ้าจ้างผู้จัดการร้านมาช่วยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่จะแบ่งเบาภาระหน้าที่ สามารถไปทำธุระอย่างอื่นได้
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187